สวัสดีครับอยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับ Minecraft MCPE Master นะครับ วันนี้ก็จะมาลอง Texture Pack Yellow Code
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนพร้อมกับ
Yellowcoden นะครับ
day bed ตรงนี้นะคะ
อวกาศชัดๆเนี่ยครับ Full Just PVP
มองไปปลายเท้าก็จะเป็น sea view นะวิวสวยมากเลยอะ
เวอร์ชัน0.14.0 นะครับโอ้โคตรเท่ครับโอ้ย
มินิบาร์ในห้องนี้ก็ดูหรูหรามากเลยนะคะ
skin
มีทั้ง
อารีบ
ไวน์วางไว้ให้ค่ะเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
custom เอ้ยของผมนี่หว่าไม่ต้องสนหรอก พิงเอา skin อะไรดีอะ skin ผู้หญิงสิเอามิกุก็ได้ เพย์ครับ เข้าโปรมาสครับ
อันนี้ก็เป็นจากุซี่ของห้องนี้นะคะ
โปรมาสเป็น map ที่ผมเอาไว้ไอ้นี่นะครับ
จะอยู่เอาตรงระเบียงนะ
นี่ โอ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
้ เดี๋ยวขอเอาเชดมาก่อนนะครับ
บรรยากาศดีไหมคะ สุดยอดเลยเนาะ
เชดดาชีส
ก็คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นะคะดาด็ฟ้า
เย ด
เราก็ขึ้นมานอนชิลๆได้นะ ดูทะเล
โอ้โน
ช่วงเย็นๆนะ บรรยากาศดีเลยอะค่ะ
เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
มาดูวิวทะเลกันค่ะ มาเที่ยวครั้งนี้แม่ประทับใจมากจริงๆนะคะ ดูแล้วแม่ก็อยากกลับไปอีกนะเนี่ย
โอ้
ต่อไปนะคะห้องนี้
นี่จะแพ็คลงง่ายมากนะครับ
ก็จะชื่อว่าห้อง Ocean Front ค่ะ แม่จะมาพักห้องนี้พรุ่งนี้นะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวแม่จะบอกคร่าวๆไปก่อนแล้วตอนย้ายเข้าพักเรามาดูกันละเอียด
ดูแกะ แกะก็เหมือนเดิม โอ้
นะคะ
หมูจางซีด
ห้องนี้โทนสีแดงนะ แม่จดลิง
โอ้หมู ดูวิลเลจเจอร์นะครับ
นี่ไง
โอ้ โอ้ ธนู
ลิงวิ่งไปวิ่งมา
ธนูสวยอ่ะ อุ้ย เป็นเค้ก
จะมีอ่างจากุซี่อยู่ข้างที่นอนเลยค่ะ
ไอชาคุกกี้
อยู่ข้างเตียงนอน
โอ้
จะเป็นอ่างสี่เหลี่ยม แล้วที่นี่นะคะ
โอเค
อ่างจากุซี่เขาก็จะเป็นแบบเล่นได้สองคน
จึ๊ก ต้องนะครับ มันก็จะมีคุกกี้เข้ามา
ก็พอดีเลยแม่กับแตมเนาะสองคน
นี่อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะครับโอ้ no เรียกตัดขนแกะเชีย
พ่อ สามสี่พ่ออีกสอง งั้นแตมกับพ่อไหม
มันเหมือนไอตัวประหลาดเลยอะ
ตรงนี้
เอา บอกเลือดด้วย
ให้เรานั่งดูสแตมเล่นน้ำด้วย
นิ่งแกะ
ชมห้องสวยๆกันเสร็จแล้ว เรามาต่อกันที่นี่เลยค่ะ
แกะอยู่นิ่งๆ
คลับนะคะ ชื่อว่าจามอลคิสคลับค่ะ เขาไปดูกัน นี่มีพี่อูด พี่อูดคนนี้เขาชื่อจามอล
เร็วเร็ว จึ๊ก นี่
แป๊บนี้น่ารักไหมเก้าอี้คะเก้าอี้กระต่ายกินแครอท
โอ้ยโคตรดีอ่ะ
ที่ Kids Club นี่นะคะ
เอา แต่เอาขนนายกลับไปเถอะ
ก็มีของเล่นสำหรับเด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วก็มีพี่พนักงานใจดีมาคอยเล่นกับน้องๆ
เป็น texture pack ที่ดีมาก
ดูแลน้องๆด้วยนะ
นะ
คะ
ว่าจะไม่
วันแรกที่ไปถึง
นับก็จะรีวิว
เชอแตมก็เล่นอยู่ในห้อง นี้แหละค่ะ
texture pack นะครับ
นานมาก
โอ
ไม่ยอม้ขึ้นห้องพักสักที
ใค รซอมบี้ pigman โอ้โห
วิ่งไปเล่นตุ๊กตาตรงนู้น กลับมามุดเต็นท์ตรงนี้ แม่ก็ปล่อยให้เล่นตามสบายเลยค่ะ
หน้าก็เหมือนเดิมนะ แต่เนี่ย นี่โอ้ FNS จุดมาแรกเลย พิงพิงดูพิงพิง นิ้วไฟนิ้วไฟโอ้โนแหลกเลย
ใครเป็นเบบี
แหลกเลยทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย
มีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
ถ้าพิกแมนโดนไฟอ่ะ
แต่แม่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเล่นเกมค่ะ แล้วมีหนังสือนิทานเยอะแยะเลย
เมื่อกี้เห็นไอ้นี่สายลุงอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้ระบาย
เป็นไฟเป็นสายลุงอ่ะ
ไปหรือว่าตลาดหัวหินประมาณ 10 นาทีนะคะ ตั้งอยู่ทางมา
โอ้ยนี่ไงสายลุงสายลุง สายลุง ไฟสายลุงโอ้ยเห็นจะแพ็กนี้
อืม เย็นเย็นเนาะ
เป็นอะไรที่สนุกมาก โอ้ยไม่ได้สนุกดิโคตรเท่
เท่
โอ้หมวกสเกลตัน เมื่อใส่ไป นี่ถือดาบถือดาบเอาดาบเดมอน เหยาะ
พ่อเราขอยืมเครื่องไฟแป๊บนึงได้ปะ
เหยาะ เอาไป นับนี่ก็จะอยู่ในช่วง ปรึกษาสังเวช นะครับวันนี้ ก็มาอยู่ในช่วงสังเวชนะครับสังเวชทดลองนะครับวันนี้ก็มีอยู่กับฉันนะครับมิกุ นับคนเดิมนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะเปลี่ยนคนนะครับ นะครับ วิธีสังเวชในนี้ก็ ง่ายมากครับอ้าว เดี๋ยวก่อน มองดูจากตรงนี้ นะครับที่เราต้องใช้ครับ obsidian นะครับ แล้วก็ F
พ่อเดี๋ยวต่อไปขอเล่นนะ
นะครับ เดี๋ยวครับ obsidian จากนั้นครับขั้นแรกครับจุดไฟครับ เอาแหละ เลย นะครับพอได้มานะครับ เดี๋ยวก่อน พอได้นะครับเตรียมที่นอนไว้ครับนะครับ ปรึกษาสังเวชนี้คือตอน ระเบิดที่นอนนะครับใครรู้แล้วก็ไม่ต้องมาด่าครับปิดไปเลยแต่ดูแล ยอดวิวหรือกดไลค์ subscribe นะครับก็ได้จบแล้วเข้าไปใน Nether กันเลย1 2 3อ้อ generating โอ้ no เป็นแบบนี้เลยเหรอ นะครับ ทำเร็วไม่ต้องขุด ปากกาโฮ จึก ระเบิด เห็นไหมครับระเบิด นะครับตรงตามชื่อเลยไหมครับระเบิดที่นอน นะครับระเบิดที่นอน นี่ระเบิดที่นอนเป็นไงล่ะ จึก
ชื่อไปแล้ว
โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับ X Pi นะครับ
ให้จบแล้วเหรอ
Echo โอเคขอ